สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วค่ะ ที่รักเอามาให้หนูหน่อย กบไปร้านไทยมา แทน มาดูว่าได้อะไร ช่วงที่กบถ่ายคลิปอยู่ก็จะเป็นช่วงใกล้ตรุษจีน ปกติไม่ค่อยได้ไปร้านไทยนานหลายเดือนแล้วเนาะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าตอนนี้กบใช้แอปในการส่งเงินกลับเมืองไทย กบไม่ได้ไปร้านไทยประมาณสามเดือนได้ไหมที่รัก
ครับ
ก็ตั้งแต่พวกเราส่งเงินกลับไทย กบส่งเงินกลับไทยกี่เดือนแล้วอะ กี่ครั้ง
หลายครั้ง
สาม เออ
สามครั้ง
สามครั้งทุกคน กบไม่ได้ไปร้านไทยน่ะ สามครั้งแล้วทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่ได้ส่งเงินกลับไทย กับร้านไทยก็เลยไม่ได้ไป ตอนนี้เราอ่ะเลือก เพราะเพราะว่าอะไรพี่ชายนะคะ ทุกคนพี่เอน่ะ ที่มาพี่ชายน่ะ ที่มากินข้าวอ่ะ แนะนำให้พวกเราส่งเงินกับแอปธนาคารกับแอป ไม่ใช่แอปธนาคารแอป แอปอันนึง แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บก็เลยเลือกลองดู ทุกคนมันง่ายเนาะ แล้วมันก็ส่งไม่ถึงไม่ไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วอะเนาะที่ละสามนาทีหรือห้านาทีไม่ถึงห้าด้วย
คร
กดักดส่งปุ๊บไปเลย
บ
แล้วก็ได้เลยทุกคน กบก็เลยไปร้านไทยมา ช่วงที่กบถ่ายคลิปอยู่ก็คือเป็นช่วงตรุษจีนนะคะทุกคน ได้เส้นไวๆ ได้ผงพะโล้กบจะมาชวนทุกคนทำหมู หมูแผ่น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน จะพาทุกคนทำทำหมูแผ่นหวานคล้ายๆกรอบๆอ่ะ อันนี้ข้าวเหนียวปิ้ง ไส้ เผือก อันนี้หกเหรียญทุกคน ได้มะละกอมาลูกหนึ่ง ที่รักจำได้ไหมว่ากี่บาท
ไม่ครับ
จำไม่ได้เพราะว่ากระดาษให้หนูแล้วหนูอยู่ไหนไม่รู้ ได้ปลาร้า ปลาร้าสับ เหมือนที่กบซื้อมาจากวัดเลย ใช่ไหมที่รัก แล้วก็นี่ค่ะ ทุกคน ขนมเข่ง ตอนแรก กบบอกสาว่า ที่รักหนูทำขนมเข่งนางบอกว่าอะไร ถ้าซื้อถ้าทำอ่ะ ส่วนมากหนูจะเป็นคน ทำอาหารทำขนมไม่ค่อยกิน แต่คือมันจะไปลงที่คุณสาใช่ไหม นางก็เลยมีบอกนางก็เลยบอกว่าหนึ่งที่รักที่รัก ทำเอง ลงที่รักทำเองแล้วก็ทำเยอะ ถ้าเราทำมันก็ทำเยอะ สู้ที่รักซื้อเขา สมมติว่าเนี่ย หกเหรียญ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย คล้ายๆว่าซื้อหกเหรียญถ้าเราทำเองเราก็ได้เยอะไงถูกไหมแต่ความหมายของสาก็คือว่าถ้าเราทำเองได้เยอะ แล้วมันได้เยอะแล้วมันกิน แล้วมันจะไปลงที่เขาที่รักกินไหมกินเลยไหม
ไม่
อันนี้ก็คือขนมเข่งมาทุกคนมากินดีกว่าหนูจะกินขนมเข่งอันนี้เป็นไส้เผือก กินขนมเข่งกันดีกว่า โอ้ท้องร้อง มีสีหลายสีมากโอ้ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงทุกคน ก็บอกทุกคนหรือยังว่ามีไส้อะไรบ้าง มันจะมีไส้แปะก๊วยไส้ถั่วแดงแล้วก็ มะพร้าว มาหนูขอกินสีอ้าวทุกคนมามาดูซิว่ากบจะเลือกสีอะไร
ดำ
หนึ่งสองสาม อ่ะคิดดูว่ากบจะเลือกอะไรนะติ้ง กบจะเลือกกินสีที่รักว่าหนูจะเลือกกินสีอะไร
ดำ
ไม่มีสีดำให้มีดูดีๆสีอะไร
มองไม่เห็น
มาดูดิ ที่รักว่าหนูจะเลือกกินสีอะไร ที่รักมันอ่ะที่รักเลือกได้หนูจะให้รางวัล
แดง
สีอะไร
อะไร
ชี้ดิ
สีสี อ่ะ มัน เขียวนี่แหละเนาะ
สีอนุทินเหรอ
เออ
รู้ได้ไงวะ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะแต่เห็นว่าสีสวย นี่ น้ำเงินใช่ไหม แต่น้ำเงินไม่มีแปะก๊วยนะทุกคน หนูเปลี่ยนใจหนูจะกินไส้เขียว เพราะว่ามีแปะก๊วย มาทุกคนจริงๆทำไม่ง่ายนะขนมอันนี้กบกบลองดูแล้วกบลอง search ดูแล้ววิธีการทำมันทำไม่ง่ายหรอกไม่ทำไม่ยากหรอก แต่ว่าถ้าเราถ้าเราผสมแป้งถ้าเราซื้อของมันก็เนาะแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ มันเยอะพอเยอะเสร็จปุ๊บหนุนไปลงคุณสา อืม ถ้าทุกคนติดตามกบมาทุกคนก็จะเห็นว่ากบซื้อมากินประจำ อร่อยมะพร้าวอ่อน อืมอร่อย อืม ช่วงนี้อากาศ อุ่นขึ้น ทุกคน อาทิตย์หน้าหนาวเหรอที่รัก
ครับ
อืมเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน แล้วมาป้อนเร็ว
อืม
มาป้อน
ไม่
มะพร้าวอ่อน
น่าจะเป็นไฟทองดีกว่า
ไม่มี
อืม
ไม่มีฝอยทอง
ไม่อยากกินหรอก ไม่เอาไม่เอา ไม่เป็นไร
เสียงอะไร
อืม
อร่อยไหมมะพร้าว
มะพร้าว
อืม ถั่วแดง
ถูบอกอ๋อ มันทำนะแป้งสดๆอยู่นะ
อืม ไม่ที่เราขอน้ำหน่อย อันที่มันเปิดแล้วนะ ไม่ทุกคน ถ้ากบอ่ะ กบกดติดตามเพจไง ที่รัก มันเพิ่งทำนั่นนี่เอ้ยเขาเพิ่งทำนั่นนี่ เพราะอะไรทุกคนกบกดติดตามเพจพวกกบกดติดตามเพจใช่ไหม เวลาเขาโพสต์ขายอะไรขึ้นมามันจะเด้งขึ้นมาให้กบดูเลยแล้วกบก็จะเห็นพอเห็นปุ๊บ ทุกครั้งครั้งก่อนเมื่อปีปีที่แล้วสามีกบไปทำงานแต่วันนี้นางไม่ได้ไปเนาะ ปีที่แล้วสามีกบไปทำงานกบแท็กหาสามีกบเลยที่รักซื้อขนม เข่งมาให้หนูหน่อย นางก็ นางก็กลัวหมดแต่จริงๆไม่หมดหรอกมันเยอะเนาะ เยอะอยู่ ทุกคนไม่มีอะไรกบก็มาชวนนั่งคุยสัพเพเหระ รู้สึกว่าตัวเองจะค้ำๆนิดนึงนะช่วงนี้ What what you think about
Fry pregnant.
ท้องเหรอ
Uh,
โอเคไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนมาทักทายเฉยๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบาย